นี่นะครับสำหรับ Audi นะ ในคลิปอะผมคิดว่าผมพูดชัดเจนมากนะครับเรื่องราคานะครับก็ยังเห็นมีคนเม้นถามราคากันเยอะมากครับ พี่ฟังดีๆนะครับเปิดเปิดเสียงให้ดังๆเปิดเสียงให้สักนิดนึงผมพูดในคลิปชัดเจนมากเดี๋ยวผมจะพูดและรีวิวอีกหนึ่งรอบนะครับ เขาบอกว่า ตกตกลงแล้วคันนี้มึงจะขายเท่าไหร่ กูจะขายเท่าไหร่ดีไม่ได้ดิกูเป็นสุภาพอ่ะเดี๋ยวผมจะขายอะไรผมบอกอีกทีนะครับ พี่รบกวน เปิดเสียงโทรศัพท์พี่ด้วยนะครับจะได้ได้ยินที่ผมพูดไปผมขายเท่าไหร่ คันนี้ เป็น Audi ที ที เอส สองร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time นะครับผมขายดาวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับถ้าตัดสดอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น ครับที่ยังค้างส่งอยู่ยี่สิบเอ็ดงวดงวดละ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับอันนี้ชัดๆเลยนะชัดๆพูดชัดแจ๋วนะแต่พูดอีกทีนึง ขายดาวเผื่อเขาไม่ได้ยิน สองแสนห้าหมื่น บาทถ้าปิดสดอยู่ประมาณราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ค้างอยู่ยี่สิบเอ็ดงวดงวดละ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับประมาณนี้ ถ้าปิดสดนะครับมันจะลดดอกไปอีกนะครับถ้าปิดสดไม่ถึง หกแสนเก้าหมื่น นะครับถ้าเอาไปส่งต่อคือส่งต่อได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีดอกแล้วผมส่งส่งดอกให้เรียบร้อยแล้วก็คือค่ะดาวไป สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ส่งได้เลยครับ สองหมื่น กว่าบาทไปถึงสองปีหมดแล้วครับนะเดี๋ยวไปดูรอบคันอีกทีนึง คันนี้ก็จะมีอ่า ไอ้นี่หาย จุกเวลาขีด ไฟหน้าครับ หลุดไปนะครับ นี่นะคือผมขายตามสภาพแบบนี้ดูในกลุ่มก่อนครับก่อนจะเม้นว่าแพงสำหรับคนที่เม้นแพงนะครับดูในกลุ่มก่อนในกลุ่มขายประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น เก้าแสน แปดแสนห้าหมื่น ผมขายที่ หกแสนเก้าหมื่น ครับถูกกว่าราคาตลาดประมาณ สองแสน บาทผมจะเอาเงินไปทำธุรกิจใหม่ทำรีสอร์ทเปิดร้านอาหารใหม่นะครับนะ ที่มีต้องเปลี่ยนก็คือเนี่ยผมขายตามสภาพการใช้งานขับได้ปกติตามที่ผมรีวิว ไอ้นี่หายไปหนึ่ง สอง ไอ้นี่แตก สามไอ้ตุ่มเนี่ยมันหลุด ผมก็ไม่ได้ดูขับนานแล้วตุ่มเปิดกระจกฝั่งเนี้ยหลุด มันหมุบเข้าไปข้างในเอาขึ้นมาได้นะครับตุ่มเนี้ยหลุดลงไป นี่ปุ่มเปิดกระจกแต่ฝั่งนู้นอ่ะเปิดได้ปกตินะแต่ผมเปิดให้ดู แล้วก็สี่ ไอ้นี่หัก สำหรับคนที่รับได้นะนี่ ไอ้นี่หักครับ มันหัก แต่ก็ปิดได้ปกติ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็จกฝั่งนี้ลงให้ดูไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้เปิดกุญแจเอาเอากระจกฝั่งนี้ลงให้ดูนะครับเปิดจากฝั่งนู้นได้ปกตินะ ปิดประตูกัน เออแล้วถ่ายฝั่งนู้นก็ได้ โอเคสตาร์ทเครื่องสักนิดนึง ใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมภายในเครื่องนะครับ เปิดห้องเครื่องให้ชม เครื่องเงียบๆครับเครื่องเงียบๆเลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ เครื่อง สองพัน เทอร์โบครับ จี ที เอส นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ อ่ามีอีกอย่างครับไอ้นี่ไอ้นี่หลุดครับ นี่ปัดน้ำฝนครับมันมันหลุดไปนี่มันหัก นะปัดน้ำฝน ทุกอย่างโดยรวมก็ ปกติอาจจะเปิดฝาท้ายให้ดูด้วยเปิดฝาท้ายให้ดูนะ อันนี้ไว้นี่ก่อน ฝาท้ายเป็นแมนนวลนะครับจงใช้มือยกเอาอันนี้ผมเปิดคิวให้ดูก่อนวันนั้นนะผมลืมเอาชิวลงมีคนถามว่าชิวเนี่ยค้างหรือเปล่าชิวสามารถกดเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู เอาชิวขึ้นนะครับแต่ปกติ เราไม่กดเล่นความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้จะขึ้นมาครับเพื่อเป็นตัวเขาเรียก aerodynamic ดันรถให้ติดกับพื้นนะครับแต่ถ้า ความเร็วลดลงมาเหลือประมาณเก้าสิบหรือแปดสิบเนี่ยอันนี้ก็จะหุบลงเองหรือเราจะเปิดแบบเท่ๆก็ได้นะเปิดเล่นเท่ๆก็ได้ครับสามารถกดได้ เอาดูนะดูข้างหลังนะผมเปิดกดเปิดขึ้นนะครับเอาขึ้นนะชิวขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือชิวขึ้น ชิวหลังครับก็เรียกชิวหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ล้างมารอยแมวขึ้นอีกแล้วแมวนี่มันจริงๆเลยชอบแล้วคือรถกูนี่แหละ อ่าเดี๋ยวผมเอาลงนะ ทุกฟังก์ชันครับใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ โช้คหลังอ่ะโช้คประตูก็ใช้ได้ปกติครับ แล้วเบาะอันนี้ ถ้าเข็นของเยอะสามารถถอดได้เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยนะครับเอาตัวนี้ออก มับ แล้วก็พับเบาะนี้ได้นะครับเบาะ อ่าเป็นเบาะ คนซ้อนแล้วกัน พับง่ายๆครับพับแล้วมันจะเรียบเลยนะครับสามารถเข้าไปนอนได้เลยผมนอนให้ดู กดตรงนี้ครับพับมับลงไป เดี๋ยวใครจะว่า แม่ยนางไม่อยู่ขึ้นรถผมไม่ได้เลี้ยงแม่ยนางนะ แม่ยนางไม่ได้ไม่ได้ตอนซื้อไม่เขาไม่ได้แถมมาครับ นี่ครับสามารถจุของได้นะอันนี้เราไปเก็บตรงนี้ มับ ที่กว้างขวางครับ <coughs> ดูนอน ปิดประตูนอนชมจันทร์ได้เลยเพราะกระจกเนี่ยมันมันสามารถมองเห็นนะมองดาวได้เลยนอนสองคนมองดาวได้เลย สบายสบายเลยเป็นไง ที่กว้างๆเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่เก็บของครับเป็นที่ดึงของ เป็นที่ดึงของครับอันนี้ก็เป็นไฟไฟส่องสว่างสำหรับเปิดท้ายเดี๋ยวเปิด ให้ดูครับออดี้แบตอยู่ข้างหลังครับ วันนั้นก็น่าจะเห็นแล้วที่ผมเตรียมสตาร์ทนะครับ แล้วแล้วก็จะมีตรงนู้นเนี่ยเปิดให้ดูตรงนู้นเป็นคือระบบปฐมพยาบาลของเขานะครับเขามีระบบ ไอ้เพื่อเพื่อที่ปฐมพยาบาลให้ด้วย อยู่ตรงนี้ นี่มีครบครับ นี่เป็นสายชาร์จ ติดรถมา นี่ครับ เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับซื้อดูได้ไหมเนี่ยมันไปหลุดมาสิบกว่าปีแล้วมั้ง นี่ครับระบบไอ้ปฐมพยาบาลครับ ติดรถมายังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบ อยู่เหมือนเดิมครับไม่เคยทำอะไรเลยใส่เข้าไปปิดมับ โอเคไปดูข้างหลังครับ อันนี้ผมขาย คนที่รับสภาพนี้ได้ครับถูกกว่าสองแสนแตกนิดหน่อย นะครับ นี่ อันนี้เป็นยางอะไร แบตและที่สำคัญนะครับนี่อันนี้คือ รถพวกรถสปอร์ตรถยุโรปส่วนมากจะมีครับอันนี้คือบล็อกกันขโมยล้อครับ แม่แรงอะไรกุญแจมีครบหมดนะครับอยู่ที่เดิมหมด อยู่ที่เดิมหมดอันนี้ใช้งานยังไงเดี๋ยวไปดูมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งที่กันขโมยครับแปลกของเขา กูที่ไหนถอดไม่ได้อะเดี๋ยวต้องดูก่อน ก็ถอดไงก็ไม่เคยถอดเหมือนกันนะ ถอดไม่ได้ไม่เคยถอด เอาเป็นว่ามันจะมีน็อตอยู่ตวงอะ ที่มันแปลกของเขาอะที่ไม่สามารถใช้บล็อกปกติถอดได้ต้องเป็นบล็อกของมันโดยเฉพาะนะครับอันนี้คือบล็อก กันลักล้อนะครับกันคนอื่นมาลักล้อครับบางทีอ่ะเขาไปเปลี่ยนล้อมาล้อราคาแพงๆราคาเป็นแสนราคาหลายหมื่นครับ การลักล้อครับ ต้องมีตัวนี้ จะติดรถครับจะติดรถไว้ สำคัญนะครับอันนี้ถ้าขายคนไหนไปซื้อรถมือสองแล้วไม่มีบล็อกตัวนี้บอกก่อนนะครับ ถอดล้อไม่ได้นะอันนี้สำคัญนะผมก็ไม่แน่ใจ บี เอ็ม ผมมีไหมน่าจะมีนะครับ แต่ Audi มีครับอันนี้เคยใช้แล้วหลายรอบเพราะผมเปลี่ยนยางมา ยางติดรถมามันเก่าหัวเปลี่ยนยางมาแล้ว อ่าอันนี้คือบล็อกมี ครบ สภาพเดิมๆครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยครับแล้วก็มีร่องรอย ที่ผมซื้อมานะครับ เขาก็เก็บสีมาบ้างครับพวก ประตูนี่ เอาประตูฝั่งนี้ไม่ได้เก็บมีแต่รอยอ่านี่รอยถลอกครับเปิดชนบ้างอะไรบ้างครับ แม็กก็มีรอยถลอกนิดหน่อยครับอันนี้ผมไปเบียดฟุตบาทมา นี่ให้ดูกันแบบนี้เลยรับได้มาดูครับสภาพรับไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ มีอะไรกันมีอะไรที่ ที่มันพังอีกไหมไม่น่ามีแล้วมั้ง ไม่น่ามีแล้วครับมีประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าถ้าเป็นตัว ที ที เอส บ้าง ถ้าเป็นตัว ที ที กระจกจะสีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นตัว ที ที เอส กระจกจะเป็นสีเงิน นะครับข้อมูลอันนี้ก็ไม่แน่นเท่าไหร่ นะ น่าจะไม่มีอะไรลองไปนั่งเดี๋ยวผมไปนั่งดูในรถแล้วกัน ก็ค่อนข้างที่จะ ขับสบายนะเราสองคนนะผมบอกเลยนั่งสบายขับสบายครับแต่ถ้าสี่คนน่ะลำบาก ลำบากครับ สี่คนนี่ไป บี เอ็ม ดีกว่าสบายครับไปเราลองนั่งให้ดู ข้างในกัน อ่า นั่งกันสบายครับเบาะที่สามารถปรับได้ครับ มีช่องมีอะไร ก็มันก็คือรถใช้งานปกติอ่ะเราจะบอกยังไงดีอ่ะแต่มันก็มีร่องรอยของการใช้งานมา รถมันก็ อายุเยอะเบาะแท้ครับเบาะหนัง ก็ไม่มีอะไรก็มานี่ครับรถก็สภาพนี่เลยนะครับใครอยากจะเข้ามาดูดูได้ครับราคาตามที่ผมแจ้งหน้าคลิปนะครับไม่ต้องมาบอกราคาอะไรผมแจ้งชัดเจนนะครับสำหรับราคา นะครับ กระจกไร้ขอบ สปอร์ตครับ สปอร์ตแน่นอนครับขับขับรับสาวเนี่ยสบาย ขับรับสาวนะแต่พอดีเรามันอายุเยอะแล้วไม่ค่อยเหมาะครับแต่ถ้ามีเมียใหม่ก็ไม่แน่ครับเหมาะเลย มีเมียใหม่ไปรับเมีย คนนึงเหมาะเลย นี่แมวขึ้นแล้ว ไปล้างมาแมวขึ้นแกแมวนี่มันชอบขึ้นรถจริงๆเนาะ รอบคันประมาณนี้ครับอันนี้ก็ฝุ่นก็เริ่มเกาะอีกแล้วพอไปล้างมาประมาณสี่ห้าวันแล้ว นะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้ครับ นะครับ หกแสนเก้าครับปิดสดขายดาวสองแสนห้า สนใจเข้ามาดูได้ครับผมจะเอาตังค์ไปทำธุรกิจต่อครับ